สวัสดีครับทุกท่านครับ
ไหว้สาครับ
สมญานามของผมนี่ทุกท่าน จังคือผมสมัย เนี่ยกาอยู่แล้วว่าหันหน้ากับหันเขี้ยวนี่หรอวะ
ครับ
ถ้าบ่หันเขี้ยวนี่ก็ไม่ใช่ผม <laughs> วันนี้สมาร์ทนะครับเสียงอันบ่ค่อยออกตัวใดเด้อ เพราะว่า ไม่ค่อยสบาย ป่าเข้าโรงยามานี่ ก่อนบ่มาก็กลัว <laughs> เปื่อนฝูงด่าหัวว่าอย่าบ่มาไปดีตายแล้วก็ย่ำมาสักเตื่อยนะ วันนี้ก็แม่บ้านเลยมาส่งนะแต่ผมเป็นคนขับรถอ่ะ
หัวโก๊กผม
<laughs> แม่บ้านผมอยู่ไหนผมครับอยู่ด้านหลังผมก็ <laughs> เจอไหนครับ <laughs> ปุ่นโบกมือมาขึ้นเวทีตีก็ <laughs> นั่นปุ่นขัว <laughs> นะครับขอบคุณนะครับ อันดับแรกต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์กวนนะครับ กับ อาจารย์ล่าไอ้ดอกภรรยาของเปิ้น ที่ อนุญาตให้เอาใช้สถานที่นี่นะ ผมก็เคยมาตั้งแต่หลงไปหลงมาปฐมมาตั้งแต่เมื่อเจ้า มาผมไปโมงไปล้ำนี่ไปกิโลกึ่งอ้อมไปอ้อมมาปิกไปเพียว จากกาตุ้งเปลี่ยนขึ้นไปเปิ้นบอกว่า ลอดตะพานใต้มาเอาไปประมาณเนี่ยปิกตั้งก็ไปเปิ้นไปเฟียปางจ้างของยาจ้างคนนั้น อ้อมไปอ้อมมา วันนี้ถ้ามาเมื่อคืนนี้มาได้ละ โอ้ก็จะมาถึงนี่ได้ก็ เป็นบุญครับขอบพระคุณท่านอาจารย์กวนนะกับอาจารย์ล่านะครับที่ เอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับหมู่เฮาและก็ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานเฮาด้วยเนาะ กับคณะกรรมการทุกท่าน ที่ว่า จัดงานให้เกิดขึ้นในวันนี้ได้ครับ ผมยินดีครับยินดีแท้ๆครับแต่ว่างานไหนก็จ้างได้ที่เป็นงานของหมู่เฮาผมจะพยายาม บ่ขาดถ้าผมบ่ติดอย่างที่สำคัญ แต่อย่างวันนี้ความจริงก็มีที่หลายที่เหมือนกันนะ <laughs> ความจริงว่าจะบอกมาแม่บ้านก็ว่าเอ๊ะก็บ่สบายแล้วจะไม่อย่างโอ้บ่มาบ่ได้ก็ตายเป็นตายเนาะ <laughs> มาที่นี่ก็ด้วยความฮักครับฮักถึง หมู่เฮาปี้ๆอ้ายๆเปื้อนๆน้องๆทุกท่านเพราะว่าเฮาพบกันใน สถานะของบรรพชิตในสมัยนั้นเนาะ ก็บ่มียศถาบรรดาศักดิ์บ่มีเงินเดือนเอียสักอย่าง ปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่แล้วก็เฮาว่า ก็ไปเสาะว่าหากินกันประเด็นนี้ก็ปลดเกษียณแล้วก็คือบ่มีอย่างสักอย่างเหมือนกันนะ เป็นศูนย์เหมือนกันหมดเนาะ เป็นศูนย์เป็นราษฎรธรรมดาแต่กันอันเนี้ยครับเพื่อนที่แท้จริง ผมมีแต่ความฮักให้ทุกท่าน <laughs> แต่อย่าครับเนี่ย <laughs> ส่วนตัวผมนะแต่ว่าถ้าท่านใดมี อันยังที่ผมจะช่วยเหลือได้ก็บอกได้นะครับเนอะ แต่ผมอย่างเดียวนะครับที่ผมฮักนี่คือ กำเมืองครับ ปัจจุบันนี้ผมก็ช่วยสอนท่านเจ้าคุณวัดพระสิงห์ เปิ้นว่าเปิ้นเป็นรุ่นน้องเขาอะแต่อูเนาะท่านพระเทพนี่นะ เปิ้นบอกผมว่าเปิ้นนั้น
รุ่นน้องเอาสองรุ่นสามรุ่น
ท่านเจ้าคุณเพราะว่าอัน ท่านเจ้าคุณมาอยู่ที่นี่เมื่อปี 2516 นะโอ้เขาว่าเขาพอจะปีกได้ แต่ท่านว่าโอ้ถ้าประเดี๋ยวนี้ถ้าบวชอยู่ที่เป็นเจ้าคุณแล้วนี่เนาะ หัวนี่ถ้าเปิดจริงนี่ได้จะเป็นเจ้าคุณอะไรเนาะ ผมว่านะได้
ถ้าบวชเดียวก็ตายแล้วกะ
พอตายแล้วเนาะเพราะว่าอาจารย์ดีแล้วไปเนาะ ก็ได้ว่าท่านเจ้าคุณก็ เรียนเชิญไปช่วยสอนตัวเมืองแต่เมื่อปี 54 แล้วครับ เอกสารต่างๆปัจจุบันนี้ผมรวบรวมอยู่ครับว่ามันว่าจะเป็นนั้นตำราปูจานของต่างๆให้ผม ลูกศิษย์พิมพ์ให้ได้เป็นเล่มนะครับ เป็นเล่มนะครับเดี๋ยวนี้ผมปลูกเกือบแล้วล่ะ และเสมผมจะอัน ให้หมูเอาทุกท่านนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นน้อยเป็นหนาบดเนาะแล้วก็เอามาปรับเอาแต่ว่าที่หั่นเป็นที่หั่นที่นั่นเป็นปุ๊บแล้วก็เป็น100 กว่าหน้า200 กว่าหน้าพุ่นนะ นี่